สิ่งที่ท่านจะได้ยินได้ฟังต่อจากนี้ไปเป็นผญาธรรม เรียกว่าผญาตามภาษาอีสานนะครับ โดยหลวงปู่เนยสมจิตโต วัดป่าโนนแสนคำ อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนครนะครับ
เที่ยวทางเวิงถือทิ้งบังใหญ่ๆในเด้อ หอดห่มจิกยังสิได้สวยหลัง หอดห่มหั่งยังสิได้สวยหน้าหอดห่มว่ายังสิได้สวยคิงเหตุที่เที่ยวเวิงก็เพราะว่ามันข้ามแม่น้ำข้ามภูเขามันก็ได้เวิงสิบแม่น้ำเศร้าแม่น้ำสิย่อให้เป็นแผ่นดินเดียวข้าวสิบขึ้นเศร้าขึ้นสิย่อเป็นข้าวมือได้ยินเสียงนกกาว่าห้องคือสิไก่เกาโคกเทเด้ ได้ยินเสียงนกกระโดนดกห้องคือสิไก่มอมานี่มันบวกลบคูณหารอยู่ในตัวพระพุทธเจ้าอยู่เมืองอินเดียคือไก่เทนอ บุคคลใดมีความละอายบาปประกอบอาชีพชอบมีความเกรงกลัวบาปมีธรรมเป็นเครื่องอยู่มีศีลบริสุทธิ์ ถึงจะอยู่คนละมุมโลกก็ได้ชื่อว่าสิทธถาคตเพราะเสมอกันด้วยใจ เสมอกันด้วยคุณธรรมเสมอกันด้วยความบริสุทธิ์เหตุนั้นนกกระโดนดกห้องคือสิไก่มามาคันนี้เมื่อเห็นธรรมะคือใจ เห็นพุทธะคือใจเห็นพระอริยสงฆ์คือหมู่ผู้เห็นใจ หมู่ผู้มีใจอันบริสุทธิ์หมู่ผู้ลอยบาปแล้ว นั่นคือสิทธถาคตานั่นคือจุดประสงค์ที่พระศาสดาประกาศสัจธรรม